ช่วงปีนี้ เศรษฐกิจน่าจะแย่ ปีนี้คาดว่าน่าจะลดลงไปอีก ทั้งโรคไวรัสด้วย แล้วทั้งค่าเงินด้วย ปีหน้าน่าจะโอเค ผมคิดว่านะครับ
ชื่อเจเล่นะคะ เป็นนักแสดงที่บริษัทโคลอเซียมโชว์พัทยาค่ะ หลายๆคนเขาจะคิดไปว่าทุกคนมาพัทยา จุดหมายเดียวก็คืองานบริการ อาชีพนางโชว์จริงๆ คือมันเป็นการแสดงลิปซิงค์มันก็เหมือนนักแสดงอ่ะมันคือมันต้องสื่อออกมาให้เขาเห็นเลยว่า เรากำลังโชว์โชว์นี้อยู่ เสียใจก็คือเสียใจ ดีใจก็คือดีใจ มันเป็นเด็กคนหนึ่งอะเนาะที่ตามความฝันอะไรอย่างเงี้ย เคยไปงานงานเลี้ยงงานหนึ่งแล้วเขาโชว์คาบาเล่ วันหนึ่งฉันจะต้องยืนอยู่บนเวที และวันหนึ่ง ฉันจะต้องได้โชว์ให้คนดูให้คนเขามีความสุข ให้คนอินไปกับฉัน
แรกๆเลยผมตั้งใจว่าจะมาหาเงินแล้วไปแต่งกับคนที่บ้านอะ วันนั้นอะผมผมว่าจะไปกะว่าจะไปแบบไม่ให้เขารู้ไปไปรอเขาที่บ้านเลยแล้วถามแม่เขาว่าเอ้าแล้วไปไหนแล้วไม่เห็นอะไรเงี้ยอ๋อไปเที่ยวมาแม่เขาก็ไม่รู้ว่าไปเที่ยวกับแฟน พอกลับมา มากับแฟนเลย เห็นผมนี่ช็อกเลยโอ้โหพอผ่านไปประมาณสองเดือนแล้วก็บอกว่า มางานแต่งด้วยนะเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกันได้ไหมที่บ้านผมมาถ้าจะเอากันต้องต้องหาเงินไปแต่งอย่างเดียวไงแบบเอากันแบบเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันนี้ไม่ได้ครับมันเป็นธรรมเนียม
คือว่าพี่น้องมีสี่คนครับ ผมเป็นคนโตแล้วก็น้องชายที่เป็นเชฟครับแล้วก็มีน้องสาวสองคนอยู่กัมพูชาต่างคนต่างทำงานหาเงินนะครับ
เธอรู้ไหมว่ามันไม่ง่ายเลยที่ฉันต้องยอม
ผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงผมชอบเพลงไทยมากเลยครับ ทีนี้ชอบร้องเพลงแล้วมันร้องไม่ถูกก็เลยแบบ ทำไมจะร้องไม่ถูกวะภาษาที่บ้านผมอะผมเรียนมาสี่ห้าปีผมยังอ่านไม่ได้เลยแต่ว่าหลอกว่าหลอกว่าอ่านได้จริงๆแล้วอ่านไม่ได้ครับ ใช่ครับ ไปทำงานวันแรก ผมไปยืนบนฟลอร์เขา เวลามีคนมองหน้าผมผมจะ หัวใจผมเต้นแบบแทบแบบโอ้โห สั้นแบบ มีคนเรียกผมลงเฮ้ย เอาเรื่องแล้ว ขอเขาว่าพี่ขอไปห้องน้ำแบบนึงได้ไหมครับเขาว่าไปได้ครับ เอากระเป๋าแล้วก็ <laughs> วินมอไซค์กลับบ้านเลย ก็เลยไป กะว่าจะทำแค่เดือนเดียวแล้วก็กลับบ้าน ไม่นึกว่ามันจะอยู่ได้ทุกวันนี้ ทำงานคาราโอเกะมันไม่ได้เหมือนที่เขาพูดกันไว้ว่าต้องเสียตัวต้องไปกับลูกค้าต้องไปกับคนนู้นคนนี้ ถ้าตัวเราคิดว่าคนนั้นโอเคเราเราพอใจที่จะไปกับเขาเราไปเลย ไม่ใช่แบบเขามาบังคับเราให้ไปกับเขามันไม่ใช่แบบนั้นครับ
ถามว่าห่วงไหม ก็ห่วงแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกในงานบริการอะเราห่วงตัวไปก็ไม่ดีถูกไหมอะ มันจะกลายเป็นว่า เล่นตัว ล่าสุดที่เจอมาเลย เราจะแต่งตัวเป็นแนวเซ็กซี่ใช่ไหมเวลาเราลงถ่ายรูปที่ที่ทำงาน ก็คือลุคเรามันเซ็กซี่อ่ะ ก็ไม่เข้าใจความคิดของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่ บางบางทีเขาอาจจะอยากโชว์เพื่อนเขาบางทีเขาอาจอยากจะอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราก็พลาดเองด้วยที่เราไม่ค่อย safe เขาดึงเสื้อในเราลง มัน fail เนาะบางทีอะ ในเมื่อเราโชว์คุณขนาดนั้นแล้วอะคุณก็ไม่ต้องโชว์อะไรแล้วป่ะ ถูกไหม แต่เราก็อะไรมากไม่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นส่วนรวมถ้าเกิดเรา มากเกินไป ก็ มันเสียทั้งที่ทำงานเลย
ผมมาอยู่พัทยาตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แมเนเจอร์เนี่ยผมเป็นมา เจ็ด ปีแล้วครับ ประมาณ สาม ปีแรก สาม ปีแรกเนี่ยจะดี จะลูกค้าทั้งฝรั่งทั้งรัสเซียเนี่ยจะดี คือคือลูกค้าพลุกพล่านด้วยแล้วก็เงินสะพัดมากเลย เข้าปีที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า คนจีนจะเริ่มเยอะ แล้วฝรั่งค่าค่าเงินบาทก็แข็งตัวขึ้น ฝรั่งก็เลย ไม่ค่อยจะเที่ยวแล้ว เริ่มจะเปลี่ยน เริ่มจะเปลี่ยนจากฝรั่งเป็นมาเป็นจีน จีนจะเข้ามามีอิทธิพลเยอะมากในในในช่วงนั้นก็คือจีนทัวร์จีนจะมีพวกทัวร์ ศูนย์เหรียญถ้ามามาเที่ยวกันเองเนี่ยจะ ถ้าถามว่าเรื่องดื่มเรื่องกินใช้จ่ายเงินเยอะกว่าฝรั่ง สมมติขายฝรั่งโต๊ะหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้สักพันสองพันแต่ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยโต๊ะหนึ่งเราจะได้หมื่นสองหมื่นได้เลย
คือเราก็ต้องยอมรับว่า ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะต้นทุนสูงนักท่องเที่ยวก็มักจะไม่ได้มีกำลังจ่ายสูงมาก ด้วยความที่เราอยู่ในธุรกิจที่มันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย มันจะมี สถานการณ์มากระทบตลอดระยะเวลาหกปีเนี้ยเช่นเรื่องการเมืองเรื่องโรคระบาดหรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในประเด็นล่าสุดก็คือประเด็นของ เรือล่มที่ภูเก็ตมีผลกระทบเหมือนกันแล้วก็ลากยาวมาถึงตอนนี้ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้มาเต็มที่ แล้วที่ว่าเห็นเยอะๆช่วงนี้เพราะว่าคนจีนเป็นช่วงตรุษจีน คนมาเยอะความจริงมันเยอะได้มากกว่านี้อีก จริงๆช่วงตรุษจีนก่อนๆเนี่ยมันต้องเพิ่มเป็นห้ารอบหกรอบแล้วแต่อันนี้ก็ยังเป็นสามรอบปกติแล้วก็ยังไม่ได้เต็มล้นแต่แทนที่จะเต็มกว่านี้มันก็กลับมามีปัญหาที่ โรคระบาดอ่าดังนั้นคือมันก็ธุรธุรกิจนี้คืออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบต่อนักท่องเที่ยวมันจะกระทบต่อธุรกิจเสมอ
อันนั้นคือเป็นผลกระทบจากเศรษฐกิจอ่านักท่องเที่ยวลดลง เหมือนดับไฟอ่ะเหมือนปกติมันจะมีไฟทั้งหมดสิบดวงมันหายหายไปทีละดวงทีละดวงทีละดวงมันก็จะลดยิ่งลดน้อยลงลดน้อยลงอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเป็นที่ร้านเขาก็จะ ถามว่าลูกค้าดีไหมแล้วก็ก็ดีแต่เราก็จะปรับเปลี่ยนราคาดื่ม ไปเรื่อยๆก็คือแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ถ้าโลหน่อยเราก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นอะไรออกมาเยอะแยะครับ
สัดส่วนของนักท่องเที่ยวจีนสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติในนักท่องเที่ยวเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนสัดส่วนเขาเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ คนมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งแหละ ดังนั้นถ้าเกิดในสถานการณ์ที่เราเหลือนักท่องเที่ยวอีกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไม่ว่าจะเป็นตลาดเวียดนามตลาดรัสเซียตลาดอินเดียตลาดเกาหลีแล้วก็ตลาดต่างๆนานาเนี่ยเราจะทำยังไงให้ประคองสถานการณ์เนี้ย ไปให้ได้ ก็เป็นโจทย์ของการบริหารงานด้านหลังเหมือนกันเช่น มีการลดรอบไหม ดันคนให้ไปเต็มสองรอบปกติมีสามรอบก็ลดเหลือสองรอบเพื่อตัดค่าใช้จ่ายหรือว่า ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องรับพนักงานไหมบริหารคนเท่าที่มีก่อนใช้พนักงานให้เต็มศักยภาพก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าทุกคนก็ก็น่าจะเข้าใจด้วยสถานการณ์
พาไปเจอเพื่อนค่ะ เพื่อนกันกับเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ ชื่อกัดค่ะ
อ่า ถ้าเราไม่ได้ทำอาชีพเนี่ย เราจะไปทำอะไร ในอนาคตความฝันอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่า คิดว่าจะกลับ กลับไปทำที่บ้านค่ะ เป็นธุรกิจเปิดธุรกิจของตัวเอง เป็นร้านเสริมสวยบ้าง หรือว่าก็จะทำร้านเช่าชุดหรือพรีเวดดิ้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราสามารถออกแบบชุดได้ เราสามารถเอาความคิดของเรา แล้วก็สร้างขึ้นมา
เย้
เหลือสอง
สองรอบนะคะ แล้วก็นับตั้งหลังจากวันที่หนึ่งก็จะเหลือแค่รอบเดียวแล้วค่ะสวัสดีค่ะจริงเหรอแม่
โอเค
สวัสดีค่ะหงสโรจน์จำรัดค่ะ
อุ้ย
ชื่อปุ๋ยนะคะ เป็นหัวหน้านักแสดงที่นี่ค่ะ
เมื่อกี้พี่เพิ่งประกาศไปใช่ไหมครับว่ามีสองรอบ
ค่ะมีสองรอบเนื่องด้วย เราก็ต้องลดรอบตามที่ลูกค้า มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามที่บริษัทเขากำหนดมา ผลกระทบเหรอคะเนื่องด้วยตอนนี้คือก็อย่างที่ทราบๆกันเนาะว่าอ่า เขาลด อ่านักท่องเที่ยวลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะนักท่องเที่ยวลดลงเราก็เลยต้องลดรอบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยอ่า ภาวะตอนนี้อ่าอะไรนะ
โคโรนา
โคโรนาค่ะเราก็เลยต้อง save นักแสดงว่า save
การแพร่ระบาด
ค่ะกันกันแบบ เรียกว่าอะไรโรคติดต่อเนาะ
ต่อ
เพราะมันติดต่อกันง่าย ไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราศึกษาข้อมูลมาดีๆ เกี่ยวกับไวรัสโคโรนามันก็ ห้าสิบห้าสิบอ่ะ น่ากลัวห้าสิบไม่น่ากลัวห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ดูแลตัวเองดีๆค่ะ แต่ทางบริษัทเขาก็แค่แบบ ป้องกันไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันก็คงเป็นแค่ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พอดีพี่ๆเขาอยากจะถามว่า ถ้าความฝันมีมีความฝันไหม ถ้าเกิดไม่ได้ทำอาชีพเนี่ยจะทำอาชีพอะไร
ก็ <laughs> คิดว่า อยากเปิดร้านตัดผมเป็นของตัวเอง มาจากหาดใหญ่
ก็เดินทางมา ไกลมากเลยนะแต่ที่นู่นก็มีที่ภูเก็ตไหมหรอ
ใช่ ใช่ มีเมื่อก่อนก็เคยทำอยู่ภูเก็ตแต่ว่าอยากลองเปลี่ยนสถานที่อย่างนี้ดูก็เลยลองมาทำที่นี่ก็อาจจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวอ่ะเพราะว่าชอบการเต้นการแสดงนี้ชอบมาก
พัทยา มันไม่ได้มีอาชีพเดียวเนาะ บางคนมาเป็น reception บางคนมาเป็นแม่บ้าน บางคนมาเป็นเชฟ บางคนมาเป็นนางโชว์ หรือบางคนมาทำงานบริการ คือทุกคนสามารถมีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะทำงานอะไร มีสิทธิ์เลือกได้ว่าตัวเองจะเป็นอะไร จะไปทางไหน ทุกคนมีสิทธิ์เลือกหมดเลยค่ะ
ถ้าเวลามีตำรวจลงใช่ไหมครับ ผมจะบอกตำรวจว่าผมมาเที่ยว เพราะว่าทำงานผิดที่เขาจะโดนปรับเป็นแสนเลยนะครับเจ้าของร้าน โดนจับนี้ เขาก็ถามหาพาสปอร์ตครับ ถ้าเป็น ต่างชาติครับ เขาจะดูด้วยพาสปอร์ตมันขาดหรือยัง ถ้ายังไม่ขาดก็ก็โอเค แต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่ขาดขาดจะขาดเดือนมีนาครับ แต่ว่าอันนี้กำลังต่อวีซ่าอยู่ครับ คนกัมพูชาที่อยู่เมืองไทยทุกวันนี้มันเยอะกว่าเยอะกว่าคนที่อยู่กัมพูชาทุกวันนี้ครับ เพราะว่าที่บ้านผมไม่ค่อยมีงานทำเนี่ยมีแต่ว่างานมันเงินเดือนมันถูกอะไรเงี้ย มันอยู่ได้เฉพาะคนที่ เป็นราชการอยู่ได้ ถ้าเป็นโรงงานที่เมืองไทยก็ได้เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าเราใช่ไหมครับ แต่ว่าที่บ้านผมมาโรงงานจะได้เดือน ประมาณ เจ็ดพัน ถ้า เจ็ดแปดพัน ได้มั้งครับแต่แล้วก็เงินมันถูกด้วยครับ เงินมันถูกแล้วก็ของใช้มันแพง คนก็เลยอยู่ไม่ได้ เดือนหนึ่งก็หาหาได้มาเท่าไหร่ก็หมดหาได้มาเท่าไหร่ก็หมดครับ ก็เลยมาอยู่เมืองไทยนี้ก็แบบว่า ยังไงก็ได้อะฮะ คือว่าต่อให้ทำงานก่อสร้าง แต่ว่ายังไงก็ได้ถ้ารู้จักเก็บ รู้จักเก็บจริง
เราก็ต้องยอมรับว่าในยุคหนึ่งคนที่มาทำงานในพัทยาเนี่ยก็มา มาขายเรือนร่างก็เยอะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีสงครามเวียดนามเนี่ยที่มีการตั้งฐานทัพเนี่ยผู้หญิงในประเทศไทยถูกเกณฑ์มา ค้าประเวณีในพื้นที่แถวนี้เยอะมากมันเริ่มต้นตรงนั้นแล้วก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมแบบอเมริกา พวกเรื่องบาร์เปิดอย่างเงี้ยมีผู้หญิงรูดเสาแล้วธุรกิจประเภทเนี้ยมันก็ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าเราเปลี่ยนภาพลักษณ์ได้เรามีคาถาวิเศษเนี่ยเสกทีเดียวเปลี่ยนภาพลักษณ์เลย เปลี่ยนทุกอย่างเลย พี่อาร์ตว่าไง
มันไม่เปลี่ยนพี่ไม่เปลี่ยน <laughs> พี่ขอให้ทุกอย่างคือ ขอให้ ก็แค่เปลี่ยนแค่ว่าให้นักท่องเที่ยวมีกำลังจ่ายสูงขึ้นเท่านั้นเอง ทุกอย่างมัน มันมีความสำคัญของมันอยู่ก็เหมือนวัฏจักรอะต่อให้เป็นสัตว์ล่าเนื้อยังไงมันก็มีความสำคัญในการควบคุมวัฏจักรให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นเพราะมันก็เป็นวัฏจักรในอุตสาหกรรมประเภทเนี้ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว งั้นคือมันก็ มันมีเรื่องที่แบบ เรื่องที่อย่างน้องๆน่าจะไม่รู้ต้องหลายอย่างแต่พี่เป็นคนในธุรกิจการท่องเที่ยวพี่จะรู้ว่า นอกจากโปรแกรมต้นๆที่มาเที่ยวประเทศไทยเป็นการแสดงคาบาเร่แล้ว ในพัทยามีโรงละครอนาจารต้องหลายโรง ที่ถอดหมดเลย แล้วก็เป็นโปรแกรมยอดนิยมอันดับต้นๆเหมือนกันแล้วโรงละคร production ขนาดใหญ่เลยคนดูเยอะมาก จริง
My name is Mister Vichai I come from สกลนคร I จากจอนบ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาทำงานที่พัทยา You not scare I ดอกนาแม่หน้าตาของ I บ่ handsome I let you understand I am man in PATTAYA I see you อย่างมาสิตำบักหุงข้าวเหนียว Yesterday I love you I want you beautiful girl เข้าใจบ่